สุดยอด location ใจกลางสาทรจริงๆ ตึกแถว สี่ ชั้น อยู่เซนหลุยส์ซอย สาม เพียง เก้าร้อย เมตรจาก บี ที เอส เซนหลุยส์ใกล้โรงเรียนอัสสัมชัญ ตึกแถวหลังนี้นะครับ จากถนนจันทร์ สิบแปดทับเจ็ด แยก ยี่สิบเอ็ด เข้ามาแค่ สามสิบ เมตรเท่านั้น จะเห็นบ้านหลังนี้อยู่ขวามือครับ สิ่งสำคัญก็คือบ้านหลังเนี้ยเข้าออกได้สองทางครับ เข้าออกได้สองทางข้อดีก็คือสามารถจอดรถหน้าบ้านได้ไงครับ เพราะว่ารถสามารถเข้าออกได้ ไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอดรถ ตึกแถวนี้เป็นขนาด สี่ ชั้นนะครับ มีขนาด สิบห้าจุดห้า ตารางวา สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ ที่เห็นในรูปเนี่ยมีการปรับปรุงโครงสร้าง และมีการขอใบอนุญาตต่อเติมเรียบร้อยนะครับ เจ้าของตั้งใจปรับปรุงเพื่ออยู่เอง แต่ตอนนี้เปลี่ยนใจครับ ต้องการส่งต่อให้กับคนที่สนใจในราคาที่พิเศษแค่ เจ็ดจุดแปดเก้า ล้านเท่านั้นนะครับ มีหลังนี้หลังเดียว ถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ หก ห้า ห้า หก สี่ สี่ TC Home บ้าน